มีใครฉีดยาคุมรักษาช็อกโกแลตซีสต์แล้วมันยุบไหมคะ ช่วยได้ไหม
ช่วงถามมาตอบไปกับดร.จิม
ช็อกโกแลตซีสต์คืออะไร จะว่าไปช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในโรคที่เรียกว่าเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ปกติแล้วเยื่อบุโพรงมดลูกก็ต้องอยู่ในโพรงมดลูกถูกไหมครับ พอสิ้นรอบเดือนเขาก็จะไหลออกมาทางช่องเป็นประจำเดือนที่เรารู้จักกันดี แต่มันมีบางกรณีซึ่งปัจจุบันเราก็ยังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดนะครับ เจ้าโพรงมดลูกเนี่ยมันแทรกเข้าไปในกล้ามเนื้อมดลูก เจ้าโพรงมดลูกเนี่ยมันย้อนกลับเข้าไปที่ปีกมดลูกไปตกอยู่ในอุ้งเชิงกราน ก็เลยกลายเป็นซีสต์ขึ้นมา กลายเป็นซีสต์ที่เป็นช็อกโกแลตคือเป็นเลือดเก่าๆนั่นเอง ดังนั้นวิธีการรักษาของหมอเนี่ยอาจจะต้องใช้ยาที่ฉีดไปเพื่อไปกดไม่ให้เจ้าซีสต์ตรงนี้เขาเจริญเติบโต ยา plain ๆง่ายๆเลยก็คือยาคุมกำเนิดนั่นเอง เขาจะมีฤทธิ์ไปกดที่สมองหรือต่อมใต้สมอง แล้วก็จะทำให้ฮอร์โมนที่จะมากระตุ้นให้เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญหนาตัวขึ้นเนี่ยน้อยลง เป็นวิธีการมาตรฐานประหยัดและก็ถูก แต่หากการรักษาไม่ได้ผลส่วนใหญ่หมอก็จะนัด Ultrasound เป็นระยะ 3 เดือนถึง 6 เดือน หากซีสต์ยังไม่ยุบลง อาการยังไม่ดีขึ้น ก็อาจจะจำเป็นต้องใช้ยาที่เทคโนโลยีสูงขึ้น เช่น ยาไปต้านการหลั่งฮอร์โมนในสมองเลย ประมาณนี้ครับ
สามารถติดตามสาระดีๆ ได้หลายช่องทาง ทั้งทาง YouTube Facebook TikTok และ Instagram
ทุกปัญหาสตรีมีคำตอบ ถาม Vagi สิคะ